ผลงานวิจัยทางด้านสาธารณสุข สุขภาพ และเทคโนโลยีทางการแพทย์ เรื่อง เต้าหู้ไข่ข้าวไรซ์เบอร์รี่เสริมเส้นผัก โดยใช้เทคนิคโมเลกุลเพื่อผู้สูงอายุ ผลงานวิจัยจาก คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี แนวคิดการสร้างนวัตกรรมและความแตกต่างของผลงาน เนื่องจากในสังคมปัจจุบัน ประชากรไทยมีแนวโน้มเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างต่อเนื่อง และร่างกายของผู้สูงอายุมีการเปลี่ยนแปลงไป มีความเสื่อมสภาพ จึงต้องได้รับสารอาหารที่มีคุณภาพ และเพียงพอ และมีเนื้อสัมผัสที่เหมาะสม เต้าหู้ไข่เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสำหรับผู้สูงอายุ เนื้อสัมผัสที่อ่อนนิ่ม ย่อยง่าย สารอาหารหลักก็คือโปรตีน แต่ยังขาดสารอาหารอื่นๆที่มีส่วนช่วยลดโรคเรื้อรังในผู้สูงอายุได้ ผู้วิจัยจึงมีแนวคิดที่จะเพิ่มสารอาหารประเภทข้าว เพื่อเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการ และจากการศึกษาแนวความคิดของผู้บริโภคกลุ่มเป้าหมายพบว่า ผู้บริโภคเลือกข้าวไรซ์เบอร์รี่มากที่สุด จึงกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเต้าหู้ไข่ข้าวไรซ์เบอร์รี่ อีกทั้งมีแนวคิดเพิ่มสารอาหารจากผัก และเพื่อเป็นการลดอคติจากการบริโภคผัก ผู้วิจัยได้นำเทคนิคโมเลกุลมาประยุกต์ใช้ ขึ้นรูปผักเป็นเส้น เสริมในเต้าหู้ไข่ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ได้เป็นผลิตภัณฑ์เต้าหู้ไข่ข้าวไรซ์เบอร์รี่เสริมเส้นผัก ที่มีคุณประโยชน์มากมายเลยทีเดียวครับ งานวิจัยนี้จะช่วยแก้ไขปัญหาดังนี้ หนึ่ง ช่วยแก้ไขปัญหาสุขภาพของผู้สูงอายุ สอง ช่วยลดปัญหาการมีอคติต่อการบริโภคผัก โดยการใช้เทคนิคโมเลกุลมาประยุกต์ใช้ทำเส้นผัก สาม ช่วยลดปัญหาครอบครัวที่ไม่มีเวลาดูแลผู้สูงอายุ และ สี่ ลดปัญหาผลผลิตทางการเกษตรล้นตลาด กลุ่มเป้าหมายของงานวิจัยในครั้งนี้ได้แก่ ผู้สูงอายุ หรือครอบครัวที่ไม่มีเวลาดูแลผู้สูงอายุ ผู้บริโภคที่รักสุขภาพ เกษตรกรที่ปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่และผัก และผู้ประกอบการที่ผลิตเต้าหู้ไข่ ประโยชน์จากผลงานนวัตกรรมในครั้งนี้ได้แก่ หนึ่ง เพิ่มทางเลือกใหม่ให้แก่ผู้บริโภคที่รักสุขภาพ และเป็นผลิตภัณฑ์ที่ตรงตามความต้องการของผู้สูงอายุ สอง นำเทคนิคโมเลกุลมาประยุกต์ใช้ให้ผลิตภัณฑ์น่าสนใจ และสะดวกต่อการบริโภค สาม เพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตทางการเกษตร สี่ เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีสารอาหารหลากหลาย ศักยภาพต่อการใช้งานได้จริงพบว่าเต้าหู้ไข่ข้าวไรซ์เบอร์รี่เสริมเส้นผัก เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีสารอาหารเหมาะสำหรับผู้สูงอายุ และผู้บริโภคที่รักสุขภาพ มีเบต้าแคโรทีนที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ มีใยอาหารที่ช่วยในเรื่องของการย่อย และสารอาหารอื่นๆที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมากมาย และเต้าหู้ไข่ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ยังสามารถนำมาประกอบอาหารได้หลากหลายเมนูเลยทีเดียวครับ